สวัสดีครับผมช่างผ่องนครพนมนะครับ วันนี้จะมาเปิดขายมีด เหน็บด้ามประกับนะครับ ชุดนี้จะเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ ด้ามจะเป็นไม้พยูงนะครับ ยึดด้วยหมึกทองเหลืองนะครับ ชุดนี้เป็นใบสิบเอ็ดนิ้วนะครับ เล่มที่หนึ่งนะครับ ตัวนี้ ใบสิบเอ็ดนิ้วนะครับ ด้าม ห้าจุดสาม นิ้วนะครับ ใบกว้างสุด สองจุดห้า นิ้วนะครับ ด้ามจะเป็นไม้พยุงลายนะครับ พยุงดำแดงนะครับ ตัวนี้ เล่มที่สองนะครับ ตัวนี้เป็นใบสิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับ สันจะอยู่ที่เจ็ดมิลนะครับเล่มนี้ ด้ามจะเป็นด้ามพยุงลายเสือนะครับ ใบกว้างสุด สองจุดห้า นะครับ เล่มที่สามนะครับ ตัวนี้ก็ใบสิบเอ็ดนิ้วเหมือนกันนะครับ ใบ สองจุดห้า นะครับ ด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ เป็นพยุงดำตัดทองนะครับ เล่มที่สี่นะครับ ตัวนี้ก็ใบสิบเอ็ดนิ้วนะครับ สันอยู่ที่เจ็ดมิล ด้าม ห้าจุดห้า นิ้วนะครับ ใบกว้างสุด สองจุดห้า นะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงดำ ชุดนี้เปิดขายที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รวมส่งนะครับ ท่านใดสนใจแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ